คุณรู้จัก Internet of Things หรือไม่
ไม่ทราบไม่ทราบความหมาย
ความรู้ต่างๆที่อยู่ในในในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับว่าเราจะหาความรู้อะไรเกี่ยวกับในอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะมีอยู่อย่างแพร่หลาย
โอ้โหโอ้โห
ตกใจอะไรเบอร์นั้นกันคะพี่จอย
โอ้ยน้องซูชิงอย่ามาแบบนี้สิคะ
ก็แค่อยากเข้าเฟรมด้วยอะ
เข้ามาสวยกับพี่พี่ไม่ยอมอ่ะ
ก็แอบอยู่ข้างหลังไงก็จะสวยกว่าเพราะว่าไกลกว่า
แหมนี่น้องซูชิงขา
ค่ะ
เดี๋ยวนี้อะไรอะไรมันก็เข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตหมดแล้วนะคะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะค่ะ เขาก็เลยเรียกยุคนี้นะคะว่าเป็นยุค Internet of Things นะคะ เป็นคำศัพท์ยอดฮิตในโลกดิจิทัลเลยนะคะว่าแต่พี่จอยรู้ได้ไงว่ามันเป็นโลกอินเทอร์เน็ต
อืม อ่าเห็นสวยๆอย่างนี้ไม่ได้โง่นะคะเดี๋ยวนี้อะไรอะไรเนี่ยคนสมัยนี้นะเขาก็จะต้องมีมือถือไว้คอยใช้ความสะดวกในปัจจัยหนึ่งแล้วเข้าใจไหมสำหรับพี่เนี่ยพี่ก็ต้องคอยเช็คว่าเออข้อมูลข่าวสารตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วงี้ไง
ว้าย ค่ะ อาใช่ ค่ะ อื ม แต่เมื่อกี้ก็เห็นวุ่นวายอยู่กับถ่ายเซลฟี่นะคะ ไม่เห็นเช็คข้อมูลข่าวสารเลยอะ
ก็เช็คความสวยก่อนส
อามาก่อนมาก่อนอาแต่ว่าพี่จอยคะมันไม่ได้มีแค่การใช้มือถือในการเช็คข้อมูลข่าวสารเท่านั้นนะคะ
ิ ถูกต้อง
แต่ว่าพี่จอยก็ไม่ธรรมดานะคะเนี่ยใช้มือถือแบบว่าเช็คนู่นเช็คนี่ด้วยอะทันสมัยไม่เบาเลย
อืม อ้าว ก็ต้องทันสมัยสิคะต้องเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตให้ได้เทคโนโลยีอะไรมาเราก็ต้องเข้าให้ถึง
อืม ค่ะ ดีมาก คือนอกจากการเช็คข้อมูลข่าวสารผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะมันยังมีแบบนี้ด้วยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีความสามารถยิ่งไปกว่านั้นค่ะ
อืม ยังไงอะคะ
คือสิ่งที่เรียกว่า Internet of Things นะคะก็คือการเชื่อมโยงทุกสิ่งทุกอย่างเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตค่ะ ควบคุมใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าการผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็สามารถทำได้นะคะ อย่างเช่น การสั่งเปิดปิดอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะคะรถยนต์เอง
อืม
โทรศัพท์มือถือ เครื่องมือสื่อสาร เครื่องใช้สำนักงาน เครื่องมือการทำการเกษตร เครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรม อาคารบ้านเรือนต่างๆ รวมไปถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ทั้งหมดเลยค่ะ
อืมฟังดูแล้วมันดูเหมือนไม่ยากนะแต่มันก็ยากเหมือนกันนะทีนี้ว่ามันจะต้องพัฒนาอะไรไปถึงไหนอะไรยังไงคะ
อืม อืม ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ อุปกรณ์ต่างๆ ที่จะช่วยให้เราสามารถเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตได้เนี่ย แต่ก่อนเวลาเรานึกถึงใช่ไหมคะพี่จอยก็จะนึกว่าถ้าหากอยากเล่นอินเทอร์เน็ตจะต้องใช้เป็นคอมพิวเตอร์ พี ซี เท่านั้น แต่ว่าหลังจากนั้นมาเทคโนโลยีก็มีการแบบปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆ
อ่า
ก็จะทำให้เราสามารถใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กใช่ไหมคะ หรือว่าสมาร์ทโฟนในการเข้าสู่อินเทอร์เน็ตได้ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีสิ่งที่เรียกว่าเป็นแท็บเล็ตแล้วก็พัฒนาเรื่อยมาเลยค่ะ
อืม
อุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้นะคะ เราจะเรียกรวมๆกันว่า Internet of Things ซึ่งก็สามารถที่จะเชื่อมต่อทุกสิ่งทุกอย่างเข้าหากันได้ ไม่ใช่แค่อุปกรณ์ ไอ ที เท่านั้นนะคะ แต่ว่าอุปกรณ์ ไอ ที เหล่านั้นเนี่ยแหละค่ะ สามารถที่จะเชื่อมโยงสั่งการอุปกรณ์ต่างๆ ได้ด้วย ยกตัวอย่างนะคะพี่จอยบ้านของเราค่ะ
ค่ะ
เดินเข้าไปในบ้านใช่ไหมคะ จากเดิมที่เราจะต้องคอยเปิดปิดสวิตช์ด้วยตัวเองเนี่ยเราสั่งการผ่านอินเทอร์เน็ตให้มันเปิดปิดไฟได้
อืม โอ้
อ่าไฮโซใช่ไหมเนี่ยไฮเทคมาก
ไฮโซ อะ
ไม่ใช่แค่บ้าน รถยนต์ก็เหมือนกันค่ะ อากาศร้อนๆ เราไม่อยากจะเข้าไปนั่งบนรถยนต์แล้วก็รู้สึกว่า โอ้โห มันแผดเผ อบอ้าวไปหมดใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราสั่งการให้รถยนต์เนี่ยสามารถที่จะสตาร์ทตัวเองแล้วก็เปิดแอร์รอเราไว้ได้เลยนะคะ ยังมีอีกค่ะสมาร์ททีวีค่ะสมาร์ททีวีเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะเล่นอินเทอร์เน็ตผ่านทางหน้าจอโทรทัศน์ได้แล้ว
อืม ยังไง ฮะ
แล้วก็นาฬิกาที่เราสวมใส่ตอนนี้นะคะ ก็คือมันสามารถจะวัดอัตราการเต้นของหัวใจ แล้วก็อัตราการก้าวเดินของเราได้ค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ แว่นตาค่ะ แว่นตาที่เราสามารถใส่เป็นแว่นตา วี อาร์เสมือนจริงยังไงล่ะคะ
ค่ะ อ๋อ
ทั้งหมดเนี่ยการเชื่อมต่อของทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ มันก็เลยถูกเรียกว่าเป็น Internet of Everything ยังไงล่ะคะพี่จอย
โอ้โหฟังดูแล้วนี่มันแบบว่า ออฟฟิศติงมากเลยเนาะ
ทุกอย่างเชื่อมโยงกันไปหมดเลยอืม
แล้วนี่ในอนาคตแนวโน้มมันจะพัฒนาไปถึงไหนอะคะ
ค่ะ อย่างนี้ค่ะ เราจะเปลี่ยนจากยุคที่มีคนกับอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็นสิ่งของกับอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ
ค่ะ
คือยุคที่ไม่ได้มีแต่มนุษย์เราเท่านั้นที่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้แต่ว่าสิ่งของเองก็สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
และมันก็ยังพูดคุยกันเองได้ด้วยค่ะพี่จอยคือของสิ่งเดียวกันหรือว่าของต่างสิ่งกันเนี่ยสามารถที่จะพูดคุยสื่อสารกันได้ค่ะ
อ่า โอ้โห
อืมเป็นยังไงฟังแล้วรู้สึกเหมือนกับทุกอย่างเชื่อมโยงเข้าหากันหมดเลยใช่ไหมคะ
โหนี่นี่อนาคตมันจะเป็นแบบนี้เลยเหรอ
ใช่เราก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ ตอนนี้เราก็กลับไปสู่การถ่ายเซลฟี่แล้วก็เช็คข้อมูลข่าวสารแล้วค่อยๆเรียนรู้เพิ่มเติมไป
อันนั้น อืมอย่าทำหน้าสวยใส่พี่สิ
อ่าอย่างนี้ก็ได้
อืม
<laughs>